สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC ค่ะ เจอกันอีกแล้วกับส้มเปรียนันกิจยาสวัสดิ์ค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะส้มพาคุณผู้ชมนะคะ กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน JC M Commerce ไปแล้วค่ะ วันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะเอาแอปพลิเคชันนี้ค่ะ มาลองใช้งานดีกว่าว่า JC M Commerce เนี่ยจะมีการใช้งานอย่างไรกันบ้างค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชัน JC M Commerce นั่นเองค่ะนี่แหละค่ะสีส้มๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ ว่าจะมีการใช้งานอย่างไรบ้างค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วคุณผู้ชมค่ะสำหรับฟังก์ชันแรกนี่นะคะ หน้าแรกค่ะก็จะเจอสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ รวมถึงสินค้าทั่วไปของบริษัท Joy and Coin Corporation นั่นเองค่ะ ในหลายหมวดหมู่นี้นะคะ จะมีสินค้าอะไรบ้างคุณผู้ชมเลือกมาได้เลยค่ะ ที่ข้างล่างนี้นะคะ ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ อย่างเช่น ในหมวดของความสวยความงาม แล้วก็การดูแลรักสุขภาพ ลองดูเครื่องสำอางค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นในหมวดของเครื่องสำอางนะคะ จะมีสินค้ามากมายกดเข้าไปเลยค่ะ จะมีทั้งแป้งนะคะ แล้วก็มีครีมต่างๆด้วยค่ะเสร็จแล้วค่ะ สมมุติว่าเราอยากดูไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่อื่นนะคะ ก็คลิกเข้าไปอย่างเช่นเครื่องครัวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะนี่นะคะก็จะมีสินค้าค่ะในนี้นะคะก็จะบอกค่ะทั้งราคาทั่วไปนะคะ ราคาสมาชิกค่ะ แล้วก็คะแนนสะสม สมมติคุณซื้อแล้วเนี่ยคุณจะได้คะแนน PV เท่าไหร่ แล้วก็จะได้คะแนน RV เท่าไหร่ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหมือนเป็นการยก JC Shop เอาไว้ที่นี่ที่เดียวค่ะ นอกจากนี้อันนี้เป็นฟังก์ชันแรกค่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อที่ฟังก์ชันที่ 2 ค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ฟังก์ชันที่ 2 ค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะก็เป็นฟังก์ชันของ JCTV นั่นเองคลิกเข้าไปอยู่อันที่ 2 ตรงนี้ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเจอหลายอย่างมากๆ ถ้าคุณผู้ชมค่ะ อยากจะดูรายการสดๆ ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้คลิกเข้าไปที่ Live 1 ค่ะ หรือว่า Live 1 นั่นเอง นี่แหละค่ะ ก็จะมีรายการนะคะที่กำลัง on air สดๆ อยู่ตอนนี้ค่ะ มาต่อกันค่ะคุณผู้ชมใครที่ไม่มีเวลานะคะ หรือไม่สะดวกค่ะ คุณสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะคะ นี่แหละค่ะ มีเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะแล้วก็ดูได้เลยค่ะ ว่าคุณอยากจะดูรายการไหนเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาดูกันต่อที่ฟังก์ชันที่ 3 กันต่อดีกว่าค่ะ มาดูกันต่อที่ฟังก์ชันที่ 3 ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะคุณผู้ชมต้องกดเข้าไปนะคะ ที่หน้าแรกก็คือ รูปบ้านสีดำของ J&C ของเราค่ะ ก็จะมีสินค้ามากมายนะคะ ขึ้นมาให้เราได้เลือกซื้อกันค่ะ แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกดให้ดูนะคะ ก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่จริง ๆ ค่ะ ทีนี้ค่ะ สมมุติว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะซื้อสินค้านะคะ ในแอปพลิเคชันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คลิกนะคะคำว่า add to cart ค่ะเนี่ยเสร็จแล้วก็จะกดคำว่าโอเคได้เลย ต่อมาสมมุติว่าคุณอยากจะซื้อนะคะ สมมุติจะเป็นหยงเหิงก็ได้ค่ะ คุณก็กด add to cart เหมือนกัน แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปที่รูปตะกร้าต่อค่ะ ก็จะมีสินค้านะคะนี่แหละค่ะที่คุณเลือกซื้อค่ะ สมมุติมี 2 รายการแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ แต่สำหรับรายการไหนที่คุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากจะได้แล้วเพียงแค่คุณผู้ชมค่ะ กดเข้าไปที่เครื่องหมายกากบาทแล้วกดคำว่า yes นั่นเองค่ะ แค่นั้นก็จะเหลืออย่างเดียวที่คุณอยากได้ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นฟังก์ชันของขั้นตอนที่ 3 นะคะ มาต่อกันที่ฟังก์ชันที่ 4 กันต่อค่ะ ฟังก์ชันที่ 4 นะคะคุณผู้ชมคือ JC Mall นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเปรียบเสมือนGPS นั่นเองนะคะ คือตรงนี้นั่นเองนะคะ เป็นการแนะนำเส้นทางค่ะ โอเคนะคะ ก็จะเขียนว่ามีสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ตรงไหนค่ะ แล้วก็มีที่อยู่ตรงไหนค่ะ รวมถึงสาขาต่างๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณสามารถเลือกดูได้เลยนะคะ สะดวกที่ไหนก็ไปได้ที่นั่นค่ะ นี่แหละค่ะเต็มไปหมดเลย ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตรงนี้นะคะยังมีที่ล็อกอินนะคะสำหรับเราสมาชิกด้วยล่ะค่ะ สำหรับเราสมาชิกนะคะ สมมุติว่าคุณเข้ามานะคะใน ล็อกอินนี้นะคะ คุณต้องใส่ไม่ว่าจะเป็น username นะคะ แล้วก็ password ค่ะ เพราะว่าคุณสามารถที่จะสะสมนะคะคะแนน PV แล้วก็ RV ได้ด้วยล่ะค่ะ มาดูต่อค่ะคุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ฟังก์ชันที่ 5 ค่ะ ฟังก์ชันที่ 5 นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นรูปแว่นขยายค่ะ สมมุติว่าคุณผู้ชมนะคะสนใจสินค้าในบริษัท Join and Coin Corporation ของเรา แต่ว่าคุณสามารถจำรหัสสินค้าได้ คุณก็สามารถกรอกเข้าไปได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ในแว่นขยายนั่นเองนะคะ และคุณค่ะก็กดนะคะ search เลยมันจะขึ้นมาให้คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ ง่ายดายและก็สะดวกจริง ๆ ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม สำหรับใครนะคะที่คุณนะคะอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไหนก็ตามนะคะ คุณสามารถที่จะกดนะคะดาวน์โหลดนะคะ QR code ค่ะ หรือว่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้นะคะในการ แสดงบาร์โค้ดค่ะ จะขึ้นมาแบบนี้คุณก็ไปสามารถนะคะ แสดงสินค้าแล้วก็สแกนบาร์โค้ดได้เลยง่ายแล้วก็สะดวกจริงๆค่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะกับการใช้แอปพลิเคชัน JC M Commerce นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับนวัตกรรมใหม่ที่จะให้นักธุรกิจอย่างคุณนะคะสะดวกสบายและง่ายต่อการใช้งานค่ะ จริงๆแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่มีตอนนี้เนี่ยต้องรีบไปดาวน์โหลดกันนะคะ สามารถใช้ได้ค่ะทั้งระบบของ Android ค่ะ และก็ iOS นั่นเองค่ะ โอ้โห สะดวกสบายจริง ๆ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะหมดเวลาของส้มแล้วนะคะ กับรายการ All About JC ค่ะ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าทางช่อง JCTV นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ